ที่จริงอะมันก็ปั่นกูได้นะแบบ อย่างเช่นแบบการยิงถังระเบิดเนี่ย
ปั่นจักรยานไหม
พูดอะไรนะ
โคตรฮา
เออ
<laughs>
โคตรหายเหี้ยเล่นมุกแต่ตัวไม่อยู่ในห้องอะ
เฮ้ยกูขำมาแล้วกูขำให้แล้วโอนตังมาหน่อย20 <laughs> ทำไมพี่ต้องรีบร้อน
ปรับภาษาตรงไหนครับเนี่ย
พี่แต่งตัวอะไรของพี่วะน่ะ
เฮ้ยกูคือหัวหน้าไงมึงดูรุ่นด้วยนะดูรุ่นกูด้วย
พี่ถ้าพี่ จะถอดเสื้อพี่ก็อย่าใส่เวสสิวะแม่ง
มึงดูรุ่นด้วยดูเวลกูก่อนกูคือผู้พัน
เอ้ย shut the fuck up bro พี่แม่งเหมือนแบบพระเอกหนังเกย์อะนึกออกปะ
พลโคตรเอกอะ
ว้าวเกณฑ์เรื่องอะไรอ่ะ
ผมพร้อมละผมไม่รู้ละผมพร้อมละ
หน้าคุ้นๆเหมือนกับพี่คาซึยะเลย
<laughs> ผมพร้อมแล้วอ่ะผมมีก๊อก19กระบอกเดิมกระบอกเดียวมีอยู่กระบอกเดียวแล้วกูไม่เล่นกระบอกอื่นด้วย
เราลืมเกริ่นว่า
เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว
อันนี้ไม่ได้อัปเดตใหม่อันนี้คือผีตัวแรกที่เราต้องเล่นแต่ว่าเราเคยเล่นไปแล้วแล้วก็เราไม่ได้ลงคือมาเล่นใหม่
แล้วก็ไม่ได้ลง
ใช่แล้วมาเล่นใหม่มันลืมไปแล้วแหละ เฮ้ย
เอ้ยใครอ่ะ
อุ้ยใครอ่ะเอ้ย ตัวเป็นขน
ชี้มาอย่างนี้เลยเหรอ
เชี่ยพี่แม่งโคตรโหดเลยเกม
ต้น อะไรอ่ะ
crash ไอสัตว์
อ่ะจริงเหรอ
เออ โอ้ผีแม่งโคตรโหดเลยอะเกม crash
เอ้ย
เอาเฮ้ย
โดนเส้นใย
อันนี้กูต้องออกปะมึงแค้นแล้วปะ
<laughs> ผีคนอะไร
ใช่ผม crash ออกมาแล้วพี่กำลังเข้าเกม
ไอสัตว์เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บอกแล้วพี่ผมไม่หลุด
กู
เฮ้ยผมกำลังเข้าร่วมเกมผมไม่รู้ว่าเข้าได้ป่ะ
ไม่ต้องอ่ะออกกูออกมาแล้ว
อ้าวไอตูดอยู่ดีๆแม่งก็เด้ง Unreal Engine Error เกม Crash อะไรก็มารู้
ฮ่าฮ่าดาราหนังเกย์เอ้ย อย่ามาแย่งกู
<laughs> ขนนมชมพู
ไม่หลุดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้พี่
ไม่
ไม่หลุดเลย
<laughs> ต้องเสี่ยงโชคเอาอะออกหัวออกก้อยอะ
เรามาล่าผีเรามาล่าเกย์วะเฮ้ย
พี่ทำงานกัน
เรามาล่าเกย์อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไร
มาดูหน้าดิ
<laughs> อะไรอ่ะ ผี เนี่ยข้างๆเนี่ยน้องหมาเนี่ย
อืม
น้องหมา
น้องน้องแกะหรือเปล่าน้องหมาเลย
เอาแกเหรอกูนึกว่าหมาไอ้เหี้ยขนฟูเชียว
หมาเขาเบ้อเร่อหมามีเขา
หมามีเขาแต่ไม่มีเรา
แล้วเรามีใครอ่ะ เอาอะไรวะ
อ่า เป็นพร้อมกันซะด้วย
กูรู้ว่าถ้าเล่นมุกนี้มันจะแปลกกูไม่เล่น
อืม กูรู้แล้วกูดูอนาคตออก
ขี้โม้อะ
ฉากเดียวจบ
เทคเดียวจบเลยเหรอพี่
ได้
ใช่ มาละกูต้องดูไอ้นี่ใหม่ เราต้องเจอกับผีอะไร
Sometimes, a person ends up
ไม่รู้
เอ้ย ผี
attracting certain entities,
ผีเส้นได้เหรอ
กดข้าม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 
creating a strong connection.
โอเคมาแล้ว โอ้
โอเคไป
เอ้ย
โหเมาส์แม่งโคตรเร็ว เฮ้ย
อุ้ยปืน
เอ้ยมีปืนเลยเหรอโอ
มีปืนเลยเหรอ้
เจ๋งเอ้ย
จริงเหรอ
เอ้ย
เป็นแน่
กูพร้อมละ
อย่างนั้น
บอกเลย
เฮ้ยมีปืนเลยเหรอ
กูพร้อมละ เฮ้ยดูข้างหน้าดิ
เฮียมาถึงมีปืนตัวอะไรอะยิงดิ
ยืดแป๊บ
ยิงนู่นยิงนู่นยิงกูทำไมเล่า ไอ้เชี่ยนี่ ยิงปืนแล้วยิงเพื่อน
เอา
เนี่ยยิงมันดิเนี่ย
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เส้นได้เหรอ
เส้นได้ไม่ได้มึงลองเข้าไปดูดิ
นี่แน่
โอ้
เฮ้ยดรอป
มันคืออะไร
คริสตัล
ก็ไม่มีใครยิงสักคนอะอะไรอ่ะ
ย่ะ
ดอกอะไรอ่ะ
ผมรอคนอื่นยิงอยู่
ในประตูในประตูในประตู
ไหน
กระสุนผมน้อยผมไม่ยิงหรอก
ไหน
ประตูประตูประตูนี่เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โทษทีเปิดประตู
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยมันเปิดแล้วเฮ้ย
อุ้ย ผีไอ้อ้วน ไอ้ตุ้ย
มันเปิดเองได้เลย
ผีกระโจก
ผีกระจก
ผมจะเรียกมันว่าไอ้ตุ้ยอะ
กูไม่กลัวหรอกเพราะพวกกูมีปืน
อุ้ย
อุ้ย บอกใหญ่มาเฮ้ย
เอ้ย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 
อุ้ย
มาเลยเหรอ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้ยปิดประต
อุ้ยอุ้ยวิ่งอุ้ย
ูปิดประตู
ไปละไม่อยู่ละ
อุ้ยวิ่ง
ปิดประต
มาถึงมาเลูยหรือ
ลูกพี่มาหาไหมเฮ้ย
เฮ้ยต้องหาอะไรอ่ะ
เราต้องมาหา
ไม่มีภารกิจ
ลากหัวคมๆเออหาอะไรอ่ะ
เราต้องหาคริสตัลหรือเปล่า
เรามายิงผีเล่นไง
เมื่อกี้มัน drop คริสตัล้นะ
โอ
เฮ้ยกระสุนปืนไม่ให้
เออ เอ้ยเหลือ3 นัดแล้ว
ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้ของกู
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยเฮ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 ้ย
ปิดประต
โอ๊ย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 
ู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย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 
เฮ้ย
เชี่ยเราห้องขังด้วย
โอ๊ยนั่งลงนั่งลงปิดไฟนั่งลงปิดไฟตามสูตร
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
แล้วมันปิดไฟมันด้วยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
อ้า
เอ้ยมึงใครยิงกับกูไป้แล้วลาก่อนแล้ว
โอ เชิดกูตาย
ปิดประตู
ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยใครปิดเฮ้ยไปแล้ว
เอ้ยมาดิ
ไม่ตาย
ตึ๊บ
ไอ้เชี่ยตัวยังใหญ่เลย
ฮัลโหลมีใครมาช่วยผมได้ไหม
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงพูดมา
ผมโดนขังข้อหา
ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้ยแบบก็ใหญ่จังเฮ้ย
หมิ่นประมาท
แข็งใจไว้
ช่วยผมด้วยพี่ผมกินชานมไข่มุกอยู่
โอ้ย
เออเอาไป
แต่มึงอยู่ไหนวะ
เออ
ผมอยู่ในห้องขังพี่
เออ
เฮล ช่วยด้วยผมเป็นคนคุกแล้ว
มีกี่ชั้นวะเนี่ย
ไม่อ่านอ่านไม่ออก
มึงอยู่ชั้นแรกหรือชั้นสองอะ
ผมอยู่ชั้น1 first floor เลยครับผม
ไปละ
นี่ไงลากหัวคม
เทมอยู่ไหนเทม
พี่กดแผนที่อ่ะพี่แล้วมันจะมี B block อยู่อ่ะชั้นศูนย์นะพี่ชั้นศูนย์ถ้าพี่เข้ามาตรงนั้นปุ๊บมันจะมีบันไดขึ้นมา
นะครับนะครับนำไป
B block ชั้น2อ่ะนะ พี่ต้องเข้ามาในห้อง
ไอ้เหี้ย
B block ชั้นศูนย์ให้ได้ก่อนไว้พี่
แล้วบีบ็อกแม่งอยู่ไหนมีแต่บีบอยเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรตรงไปพี่เลี้ยวซ้าย
นี่แน่
โอ้โห
ไอ้เชี่ยมีปืนแล้วไม่ใช่เกมผีแล้วกูบอกเลย
ได้กุญแจแล้ว
เนี่ยพี่เห็นประตูไหมพี่ประตูเปล่าพี่ประตูเปล่า
อย่าครับมันล็อก ทำไมครับ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
มาเร็ว
ไหนเรียบไหน
พี่ตาพี่ตาช่วยผมด้วยพี่ตา
แคม ป์
ผีผ่าน
ตั้งการ
พี่ผม
กูไป
ไว้ตั้งการไว้
อยู่นี่พี่ เอ
เฮ้ย
วพี่
กลายเป็นนักโทษเฉยเลยไอ้นักโทษ
ช่วยด้วยพี่
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมา
เอ้ ย
ทุกอย่างในการควบคุม
ตั้งการไว้ตั้งการไว้ตั้งการไว้
ผมโดนจับเฉยเลยผมแค่ไปขี้ในสวนสาธารณะพี่
ทุกอย่างในการควบคุม
เอาไป
จอบ
<laughs>
กำลังตั้งด่านอยู่
ไอ้เชี่ยไม่เห็นน่ากลัวเลยว่ะแม่งมีปืนเนี่ย
เออใช่ไหมพี่
มีปืนปุ๊บความน่ากลัวคือศูนย์เลย
มันผิดจุดประสงค์ตั้งแต่ที่มีปืนเลยไหม
เกมผีจริงปะวะ
มึงผีวิ่งมากูก็ยิงกูไม่กลัวมึงเลย
เฮ้ยผมเหมือนเห็นเงา
กระสุนมันก็อีกเรื่องนะ
เฮ้ยนี่
โอ้โห
อุ้ยเยอะ
อยู่นี่มี
ผมเหมือนเห็นเงาพี่
เยอะมาก
อุ้ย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 
อืม
ตอนนี้กระสุน
ไม่ได้
เอายังไงดี
ผมเหลือแค่หนึ่งนัดเลยครับ
<laughs> ยังไงดีพี่จ๋า
ไปก่อนแล้วนัดเหมือนกัน
ลูกซอง 100เมตร
ผมต้องใช้อย่างประหยัด
นี่แน่
เยเด้ ยิงเป็นลูกโดดด้วยนะ
เป็นไงล่ะ
เราไป regroup กันดีกว่า
ไม่ได้ยิงเป็นลูกปลาย
อัลฟาหนึ่ง
ไปไงครับ
พวกมึงอยู่ไหนอะ
ตอนนี้อยู่ไหน
เรา regroup ก่อนไหม
อ ยู่ชั้นหนึ่ง อัลฟาทราบและเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ชั้นไหนอะ
อยู่ชั้นหนึ่ง
ฉันนักเธอ
อ่ะโอ้โห
คิมิโนโตะ
มึงเล่นมุกนี้รอบที่ 8,457,000
โอ้ยผีเยอะชิบหาย
เฮ้ยพี่อย่าเข้าไปห้องนั้นนะมันห้องอาบน้ำนะพี่
เออต้องไปทางไหนครับเนี่ย
มึงมาห้องนี้ก่อน
ไปรวมตัวก่อนไปรวมตัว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 ไปรวมตัวกันแล้ว
มึงมาห้องนี้ก่อน
ดีกุ๊บดีกุ๊บดีกุ๊บ
นี่ไง
เฮ้ย regroup แล้วเว้ย
มาสวยมาก
เออ
ไปไหนต่อ
เอาละตามข้าพเจ้ามา
โอเค
เฮ้ย
เอาโอเค
เหมือนไม่ได้เสียงอะไรมาครับ
ข้าพเจ้าไปไหนอะข้าพเจ้า
เดี๋ยววะเดี๋ยววะไปรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดไปดิ
กูนั่งแล้ว <laughs> กูนั่งแล้ว
เปิดได้ไหมเนี่ย
เอ้าเปิดไม่ได้
อ้าวชิบหายละ
ทางตันเตรียมกระหน่ำเตรียม
โอเค
อุ้ย
กระหน่ำยิง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตั้งการแล้ว
อุ้ย ปะ
ยิง
ตั้งการ
ยิงกระหน่ำยิงไอ้มึงเป็นยังไงนิ่งเลยดิ
เออ
เอ้า
ก็แค่เนี้ยโอ
โอเคตอนนี้อ้ยู่ในควบคุมครับ
นิ่งเลยดิไอ้เหี้ย
ทำไมนิ่งเลยวะ
ตอนนี้
ไอ้เหี้ยกล้าม
<laughs> มันว่านอนสอน
ศัตรู
ดากนาย
ง่ายจังวะ
ในภาพที่อ่อนแอครับ
มันช่าง กล้ามดากกล้ามดากเหรอเอากระสุนหมด
โอ้ย
อ้าว
อ้าว ไม่ยิงเล่นน่ะบอกแล้ว
เออทำไมพี่ต้องยิงเล่นด้วยวะพี่
ขัดคำสั่งจ่า เออ
ก็มันหมั่นไส้อะ
กูได้กุญแจมาอันหนึ่ง
แย่แย่มากๆแย่มากๆเลยครับ
เปิดประตูได้ป่ะเปิดประตูได้ป่ะ
เฮ้ยตรงนี้เปิดประตูได้
ผีคิดซ่อนนี่คืออะไรวะ
ไหน
นี่ไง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 ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ตุ้ย
เฮ้ยมีกระดาษด้วยครับ
มันเห็นคุณมันได้ยินคุณอ้าว
กระดาษมันเขียนว่าอะไรเนี่ย
อุ้ยกระสุนปืนเพียบเลยอู้
วิกระสุนนี่อู้
โอ้
อู้
อู้
โอ้
โอ้
อู้
โอ้โอ้
โอ้โอ้
ไอ้กู
ไม่ได้เลย
ขโมยขโมย
เก็บไม่ทันเลยเฮ้ย
เชี่ยเอ้ย
ขโมย
อุ้ยกระสุนเต็มเลย
เก็บไม่ทันเลย
ไม่ให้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 เก็บเก็บนี่ไง
อะไรวะ
โอ้ยกู
เก็บเลยเก็บเลยฮ่าฮ่า
โดนยำเล ยอ่ะ
เอา
กูโดนเขย่าคอช่วยด้วยอ้าว
เก็บเลยเก็บกระสุนเลยเฮ้ยเก็บกระสุนเก็บกระสุนกระสุนของกูไม่ให้
มึงไม่ฟังเพื่อนหน่อยเหรอเพื่อนหายไปคนหนึ่งอะ
เออช่างมันพี่
ไอ้กูโดนเขย่าคอแล้วไอ้เชี่ย
เพื่อนหายไปคนหนึ่งอะ
<laughs>
กูพูดตามตรงนะอันนี้โรงอาหารหรือว่าคลังเก็บสมบัติกระสุนคลังปืนไว้
เฮ้ยเจอกุญแจพี่
จริงเหรอ
เออกุญแจบาทรูม
อะไรวะ
โอ้ย
นี่แน่
มันวิ่งเร็วมากครับ
อะไรวะ อะไรวิ่งเร็ว
แต่ตัวบักนี่ครับมันนี่โคตรเร็วเลย
เฮ้ย
ล่า
เออ
ไอพีชอยู่ไหน
ไอพีชอยู่ในคุกพี่เราต้องไป
กูอยู่ในคุกแล้วอะ
คุกที่เดิมเหรอ
ประกันตัวมาหลอกมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
มาด้วยกันได้ไหมผมจะไปประกันตัวไอพีชเนี่ย
โดนเขย่าแล้วก็ ลากมาอยู่ในคุก
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฉยเลย
เหมือนมันมา
โอ๊ยโอ๊ยพี่
มันมาข้างหน้าครับ
ระวังข้างหลังนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
เอาเดินติด
อุ้ยมัน
เอาค่อยๆเปิดประตูโอ้โหมารยาทดีเหลือเกิน
มาดิ
เออโอเคครับตอนนี้มัน
นิ่งเลยดินิ่งเลยดิ
อยู่ข้างครับเราวิ่งวิ่งดีกว่า
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมไปประกันตัวไอพีชแป๊บ ไอเวนนี่
พี่
ไหน
กำลังไปประกันตัวแป๊บนึง เฮ้ย
ไปติดคดีอะไรมาแล้วนายอ่ะหืม
ไหนสารภาพมาดิติดคดีอะไรมา
ไหนเอ่ย
ผมติดขโมยไม้ฮะ
ขโมยไม้
ไม้กวาด
เอาเลยครับเอาเลยครับเชิญเลยครับ
ไม้กวาด ไม้กวาดเลยนะไอ้มึงยากจนขนาดนั้นเลยวะ
กูเก็บกระสุนหมดละ
เฮ้ยไม่คิดจะแบกเลยเหรอเฮ้ย
ไอ้ยกูไม่มีกระสุน
ไม่แบ่งแก
ใจร้ายจัง
เลยเนี่ยฮัลโหล
หรอกครับ กระสุนกูก็ไม่มีกูมี20 นัดอ่ะ
เออจริงผมก็ไม่มี
มึงเฮ้ย
โอ้ย
เนี่ยผมไม่มีเลยกระสุนน่ะ
กูมีศูนย์เนี่ย
ภาพมาที่ผมเฮ้ยเหลือ3 นัดเอง
เนี่ยกูมีอยู่2 นัดเนี่ย
ว้ายเหี้ย
เฮ้ยเอา what the fuck เอ้ยเฮ้ย
เอาเรื่อง กูกลับมาที่
what พีเดอร์แฟตไอ้เหี้ย
ไม่
ขโมยไม้
ไอ้เหี้ยเรียกแก๊ป
เฮ้ยเสียงมาเสียงมาเสียงมาจ่าครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่หลังจ่าเขาไว้นี่เรียบร้อย
นี่ไง เอ อโอ้โหนัด
เอ
จบ
ว้าวไปไปไป
เดียว
อ
ไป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 
มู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 ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว
มู มู ขวาซ้ายขวาดีกว่า
ไปก่อยไปก่อย
ไปแล้วปิดประตูให้ด้วย
โอเค
เฮ้ยตัวสีม่วงนี่อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวกู
ผีกระจอกมาก
ชิบหายกันไปหมดแล้ว
นี่ไงนี่ไง
นี่เนี่ย
แต่กัน
ตามมาตามมา
เนี่ย
เฮ้ย
อยู่หลังจ่าเขาไว้เดี๋ยวจ่านำเอง
เดี๋ยว กูนั่งแก๊ปไปอีกหายไปอีก
อุ้ยนี่ไม่รหัสว่ะ
รหัสอะไร
ไหน
ไม่รู้มันไม่ให้ใส่อ่ะ
รหัสมีรหัสว่าอะไรพี่
ใครจะไปรู้ละ1150
1150 <laughs> มาไม่ถูก
1150ลองมั่วรหัสนะ
ไม่มีต้องไปหารหัสก่อนปะ
ใช่ต้องไปหารหัสก่อนแต่มันเดินมานี่เราอ่ะพี่ดูดิ
เอ้ย
นี่ห้องรหัสปะห้อง
ไหนนี่มันห้อง
ตกใจหมด
locker room พี่แล้ว
อันนี้ก็รหัสอีก
ล็อกเกอร์มีของไหมเนี่ย
มีกุญแจด้วย
S admin ว่ะ station
S admin อย่างนั้นเหรอ
เราต้องใช้คีย์การ์ด
admin station
โอ้ยช่วยด้วย
อะไร
เอารับจากการนะครับใครมีกระสุน
เอออยู่หลังจ่าเขาไว้ไอ้น้อง
เออใช่
ได้เลย
ทุกอย่างจะ
ใช่ใช่นี่
ครับ
ปลอดภัย
ผมไม่มีกระสุนเลยครับ
อยู่หลังพี่อยู่หลังพี่ไอ้น้อง
เก็บอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นี่นี่
ไหน
โอ้กูขอเอ้ยมีอีกหนึ่งนัด <laughs> ขอบคุณ
<laughs> กล่องเบลเลอร์แม่งมีนัดเดียว
นี่มีกระสุนหนึ่งนัด ไอ้เจ้าเราต้องหาอะไรวะกุญแจเหรอ
<laughs> กล่องเบลเลอร์
ผมไม่รู้ครับอาจารย์
เออ
เฮ้ยเขามาครับ
มาทำไมอ่ะนั่นไปทางนู้นไปคุณตาครับเดินไปทางนี้ฮะเข้าประตูนี้ครับ
ช่วยด้วยดิ โอ้โ
โอ้ชิบหาย
อะไรอะไร
ห
แล้ว
อะไรอะไร
ช่วยด้วย
อยู่หลังจ่าเอาไว้อยู่หลังจ่าเอาไว้
เออ
เออ
เห็นไหม
นัดเดียวอยู่
โอ้ยตัวสวยดีนี่
ผีมันกลัวลูกซอง
เรียบเลยมันกันเนี่ย
<laughs> นัดเดียวอยู่เลยความน่ากลัวมันเป็นศูนย์แล้วตอนเนี้ย
เออ
ไปเลยปิดประตู
ปิดประตูให้ด้วยเชี่ยคนมีมารยาท กูว่าอยู่ชั้นบนมาไปดูชั้นบนมา
เฮ้ยพี่ ผมว่าเลยเว้ย
ว่า
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหเต็มเลยด้านบน
ไม่ดีนะข้างบนนะ
เชี่ยแมปยังใหญ่อะ
ผมว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นทางไหนต่อ
โอ้ยเหี้ยสามตัว
ต้อง
ถามว่ากูกลัวไหมนี่แน่นี่แน่
โอ้โหชิตใครแม่งยิงปืนจากด้านบนว่าเลือดแม่งสาดลงมาชั้นล่าง
กูเอง
คนดีอะ
<laughs> เลือดแม่งอาบลงมาเฉยเลยงง
ไอ้กระสุนทะลุเหรอ
นี่แน่นี่
ช่วยด้วย
โอ้โห
แน่
ครับจาก
โหเขาเถื่อนมากครับ
ไอ้เชี่ยไม่มีความกลัวอะไรเกมผี
มะนาว
<laughs>
เชี่ยเลยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้อา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ย
ช่วยด้วยอ
เอา
เอ้าหายไปไหนอะ
า
เอาเฮ้ยมีคนหายเฮ้ย
เดียวกูหายตัว
อ่าฮ่าเป็นเหมือนกูแล้วสินะเฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
หายตัวนี่แหละ
เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอไปช่วยก่อนนะครับ
โอเค
ไอ้ชิจ่ามึงวิ่งไปไหนเนี่ย
ช่วยกูด้วย โอ้ก่อน
โอ้ สวัสดีครับ
โอ้ยห้องข้างๆเลยเปล่าไม่ใช่ห้องไหนเนี่ย
อยู่ดีๆพี่ติดคุกเฉยเลยอะอะไรวะกูแค่
ไปกันดีกว่า
แม่ง
แดกพิซซ่าหน้าสับปะรดเองไงแม่งเอ้ยกูผิดอะไรเนี่ย
เอาอิตาลีไม่ถูกใจ
<laughs> โดนจับขังคุกเฉยเลย
ปิดประตู ไม่ให้ออกเอ๊ะ
คือว่านะเว้ยผมว่าเราต้องไปทางนี้ว่ะ
มาทำดิ
ผมคิดว่า ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าจะต้องไปทางนี้อย่างแน่นอน
เอาสิเฮ้ยระวังผี
นี่ไงผี
นี่ไง
อืม
เน้นๆที่
ให้หัวให้
อะไร
หน้า
หัว
อะไรอะไรอะไร
เออ
เน้นๆที่หน้า
ไอเชี่ยปลดล็อก achievement ฆ่าผีไป50ตัวแล้วโอ้โหนี่เกมยิงผีหรือเปล่า
เนี่ยพี่
เอ้ยขอหน่อยดิขอหน่อยดิเออ
ดูทางนี้ดิ
ไปใครอะไปใครอะ
ขอ
พี
ไอ้นี่โรงอาหารหรือว่าคลัง
่
เออ
สมบัติอาวุธปืนไว้กระสุนอย่างเยอะ
อุ้ย ตกใจหมดเลย
ขอรูดขอรูดขอรูด
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออ
attention please ขอกระสุนด้วยกล่องหนึ่งขอบคุณมาก
เฮ้ยกระสุนกูตันแล้วหมดแล้วมาเก็บมาเลย
ทางนี้วะพี่ทางนี้ พี
มึง่เก็บ <laughs> ชิบหายเลย
ไหนไหนไหน
เนี่ยพี่
ไปหาเอ็ม
ตรงเนี้ยมัน
ไหน
มี courtyard นะ
เฮ้ย
เชี่ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ที่นี่
เนี่ย
น่าแล้วมันก็มีกองไฟด้วยนะ
ที่ไหน
เฮ้ยกูไม่สนใจกองไฟกูสนใจเครื่องออกกำลังกาย
ไหนขอออกด้วยคนดิ
อ๋อนี่คือเคล็ดลับความแข็งแกร่งของเจ้ากวางใช่ไหม
นี่อะไรอ่ะ
ไม่สนใจกองไฟไม่สนใจเครื่องออกกำลังกายกูสนใจกล่องกระสุนมานี่ดิ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอะอะไรอะ
กด E ตรงนี้ได้นะ
เอาดีดิ
ไม่รู้ว่ากูหยิบกล่องกระสุนละ
อ๋อต้องเอาคริสตัลมา
อ๋อ
เออ
ใส่ 10
stone
โอ
อัน
อ๋อ
อันนั้นเหรอ
้เยี่ยมเลยเพราะผมก็มีอีกอันนึงนี่ไง
โอ้ยฟ้าผ่า
มัน drop จากไอผีเส้นได้อะ
ไอผีตัวม่วงเอ้ย
เออ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
โอ้โห
มา
โอ้โหโอ้โห
ระวัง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 
โอ้โห
อุ้ย
ระวังระวัง
โอ้
บางครั้งเฮ้ย
อย่าระเบิดกู
เรียบร้อย
อย่าระเบิดกู
<laughs> กูไปละ
ฐานะติดนิ้ว
กู <laughs> อย่าทำเพื่อน
ก่อนครับไว้เจอกันใหม่ครับ
ติดนิ้วเลยสัตว์
กู
<laughs>
โอเคกูหันมาอีกทีเพื่อนกูหายหมดขอบคุณมาก
เขาหนีกันหมดแล้วพี่ก็ไม่อยู่หรอก
เออ
โอ้คงไม่อยู่ที่เดิมหรอก
เอา อัลฟาฉันอยู่ชั้นสองแล้ว
เอ้ยพวกมึงไปไหนกันนะ
เออเอา
ผมไป
ฉันอยู่ชั้น
มาแล้ว
ประกันตัวไอพีทอยู่ไอพีทมันกินข้าวไม่จ่าย
สองแล้ว กูแดกพิซซ่าหน้าไอติม
กูอยู่โรงอาหารรอนะโอ้ยพ่อมึงตายตกใจหมด
เอ้ย
<laughs> มาละอยู่ชั้นสองวะ
ผมเดินมาเนี่ย
เอ้
นี่ไปชั้นบนนะพี่เบน
ยว่าไง
หวัดดีหวัดดีเอ้ยกูเจอ password เฉยเลย
ไปทำความผิดอะไรมา password อะไรวะ password อะไรวะ
จริงเหรอเจอ password เหรอ
อยู่ตรง M อ่ะ กด M อ่ะ
ฮะ
password อยู่ไหน
แล้วกดตัว M ใช่ไหมแล้วเลื่อนไปที่ตรง password
โอ๊ย
password and key ปะ
อ่ะฮะ
ไหนมึงอยู่ไหนก่อน
เยดี
ผมอยู่ชั้นบน
โอเค 1740อย่าจำมาไว้แล้วกันนะครับ
โอเคกูว่านะ
อะไรครับ
เราแยกย้ายกันหมดแล้วตอนเนี้ย
ใช่แล้ว
อุ้ยเลือดใครอยู่นะ
เฮ้ย ผมได้อะไรเนี่ย
ไหน
ได้ หมัดมาเหรอ
regroup Alpha one regroup ตอน
เลือดเต็ม
โอ้ย
นี้ข้าอยู่กับจ่าเทม
เลย
เออผมรู้สึกว่าผมรู้สึกกำลังจะตายเลยไม่รู้
มึงช่วยมา regroup ก่อนได้ไหม
โอเคผมไปแล้ว
กูก็อยาก regroup แต่กูอยากรู้ว่ากูอยู่ไหนของโลกตอนเนี้ย
โอเค
แป๊บนะรหัสมันคืออะไรวะ
แต่ก่อนนะมันมี
ไป นี่มานี่
1740
4071
4071กับ6783
กูได้คริสตัลแล้ว
เออ
4071
ผมรู้สึกว่าผมเหงาเหลือเกินอยาก
เฮ้ย
ไอ้ก้อนเดี๋ยวกู
ได้ของ
มัน
ไปช่วย
เล่นครับเหลือเกิน
ติด
ไหน
ชิช
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
นี่แน่ นี่แน่ไอ้เชียเกมยิงผี
นี่ไง
เกมยิงผี
รอพี่เบนก่อนไหมรอพี่เบนก่อน
ที่นี่รู้สึกเหงาเหลือเกินมืดก็
ไอ Alpha one Alpha one regroup
มืดด้วย
กูกำลังมา
เราอยู่ที่ห้องนอน ห้องนอนของคุกก็น่าจะมีอยู่ห้องเดียวพี่น่าจะ
ห้องนอนไหนวะ
ใครวะ
รู้นะ
เออช่วยด้วยครับพอดีผมโดนถูกลากมาครับ
อ้าว <laughs> โดนข้อหาอะไรมา
แม่งมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย
ฮะโดนข้อหาอะไรมาโดนข้อหาอะไรมา
พอดีแบบเมื่อกี้วูบนิดนึงเลยมาโผล่ที่นี่
อ๋อ
กูหันมาเจอเฉยเลย
ยิงปืนยิงผีมันเลยว่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับพลทหาร
มาดิไป regroup แหละ
ไป
ทหารจริงไหมเนี่ยดูดิกางเกงขาสั้นเอียมด้วยเอ้ยกางเกงขาสั้นแบบยีนด้วยนะ
เฮ้ยอย่าพูดผมนี่นะ
อุ้ย
คนโคตรเอก
ของจ่านี่เป็นลำไหมครับ
โคตรตรง
นี่พี่เบนดูนี่ดิ
เนี่ย
อุ้ยเปิดแล้วเหรอ
เออเปิดแล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ยระวังนะ
เชี่ยเลยตายไปซะมึง
ยิงมันดิ
เฮ้ยพี่ผมได้กลิ่นผมว่าห้องนี้
เฮ้ยห้อง กินอะไร
มีตัวสีม่วงนะ
อุ้ยเปิดได้
เปิดได้ทุกห้อง
เฮ้ย
ไหน
เลยเฮ้ย
นี่ไงโอ้โห
จริง นี่แน่
อ๋อ
มึงรู้ได้ไงว่ามีตัว
มีคน
เออรู้สึกว่ามันมา
สีม่วงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ทางไหน
ถามว่าผมรู้ได้ยังไงเป็นเพราะว่า
หลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่หลังกูไว้อยู่หลังกูไว้กูเคลียร์เองกูเคลียร์เอง
ในการมัน ตัวใหญ่ในการควบคุม
อยู่หลังกูไว้เออเห็นไหม
ถามว่าผมรู้ได้ยังไงว่าเป็นสีม่วงก็เพราะว่า
เออดี
texture แม่ง bug ออกมาผมเห็นสีม่วงอย่างเด่นเลย
จริงเหรอ
<laughs> เกมดี
มีอะไรอีกปะห้องอื่นมีอะไรปะ
มีกระสุนพี่ลองเปิดหาดู
ศูนย์ เสร็จกู
ไม่มีนะ
เอาปล้นของก่อนนะ
เออ
มันจะมีแบบคนที่เอาไว้แบบกำจัดคนโลภไหมแบบว่าเปิดไป
เป็นสบายจริงๆเลย
เฮ้ย
เจอผีจำออกมาอะไรเงี้ย
นี่พิซซ่อน
เฮ้ยคิดซ่อนคิดซ่อนเอาเก็บคิดซ่อนมาคิดซ่อน
พิซซ่อนอะ
คริสตัลคริสตัล
เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุนงำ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 
กูว่าเกมมันง่ายมากตอนเนี้ย
เอาก่อนละกัง
ขอด้วยดิ
ระวังนะเว้ยระวังนะเว้ยแถวนี้มันเถื่อน
เอ้ยกระสุนกระสุนงำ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 
เฮ้ย
เฮ้ยรหัสอะไรนะมีรหัสอะไรบ้างนะบอกกู
มีกันนะ
เอ้าไม่ต้องใช้รหัส
อุ้ยมันเปิดเองเฮ้ย
อ้าว
มีแป้นใส่รหัสไว้ทำไมวะ
กูเกือบโดนลากไปละ
มีอะไรปะ
ฮัลโหล
ห้องนี้
เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
ไม่มีอะไรเลย
เอ้า
เอา อ๋อไปปลดห้องอื่นมีห้องอื่นอีกไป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 
เข้าไปไหมวะ คือรหัสมันใช้ได้ทุกที่เลยเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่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 แค่บางที่
ไม่พี่มันมีหลายรหัสมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อยู่หลังอยู่หลังกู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 
โอเค ตาตั้งตั้งยิงยิงยิง
เออ
ยิงยิง
ยิง
นี่ไงนี่
ยิง
อยู่หลังกู
นี่นี่
ยำ
นี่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 
ยิง
หลังกู
ปัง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 
สวัสดีครับ
มึงก็ยิงมันใกล้เกินเดี๋ยวมันก็แดกหัวมึงอ่ะ
ปังปัง ข้าวเพลข้าวเพล ข้าวเพราข้าวเพราข้าวเพราขี้แทงขี้แทงขี้
ไปละ
ไอ้เหี้ยไป
แทง
โอ้ยไอ้ขวางทางเฮ้ยตัวโคตรใหญ่เลย
กันเลยเหรอ หลบดิเออไอ้สาระปิดตู้ด้วย
ปิดประตูเลย
ปิดทำไมอ่ะเอ้ยนี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ไหน
เออนี่
รหัสอะไร
admission มีเหลืออะไรบ้าง1740
1 7 4 0นะ ไม่ใช่
ได้ไหม4071
ใช้ไปแล้ว
6783
6 7 8 3ได้
รหัส
เออ
AMD
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเปิดไป
โอ้โหตกใจเบิด
ไป
นี่ไง
หอนอะไรอ่ะ
ได้คิซอลวะละคิซอลคิซอล
ไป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 
ไปตอนนี้คริสตัลมีทุกคนแล้วใช่ไหม
ใช่
คิดว่า
มีเขา
ใช่
นะพี่นะ
มีละ
โอเค
มีแล้วหนึ่งที่ครับ
ตรงนี้ต้องใช้กุญแจว่ะพี่
ไปเจอกันที่
โง่
กองไฟลูกเสือของเรา
ได้เลยครับจาน
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยห้องนี้มีหนึ่งตัวว่ะ
มันเอาอีกแล้วพี่มันเอาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย กระสุนผมเหลือหนึ่งนัดแล้วกระสุนผมเหลือหนึ่งนัดแล้ว
หลบ อยู่หลังจากเอาไว้
ลบ
ได้เลยได้เลยผมหลบแล้วหลบแล
ตั้งการตั้งการตั้งการ ระงับแรงกระแทก้
ว
มันมาแล้วนี่
อือ
เออยิงแม่งนี่แน่อันนี้แน่ขี้แทงขี้แทง
เออเออ
กะเพรากะเพรา
เรียบร้
โอเค
ปิ้วปิ้วปิ้วปิ้
อย
ตอนนี้ยัง
วปิ้วปิ้
ไป
ควบคุม
วกะเพราปิ้วปิ้ว
ไปไป สวัสดีครับ
<laughs> สาวปืน
มันมีความน่ากลัวตรงไหนวะ
ไปกันเถอะไป
โอเคผมกำลังวิ่งไปแล้วกันนะครับ
เฮ้ยผีอะไรอ่ะผีกากมากเลย โอ้ยแหล่งฟาร์มกระสุน
เออ
อุ้ยฟาร์มกระสุนกระสุน
โอ้มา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 
เฮ้ยขอด้วยขอด้วยขอด้วย
มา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 
เอ้ยแมงกะสุนด้วยดิ
เอาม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 า
แมงกะสุนด้วย
มา
งวบ
ดิ
เอ้
งวบงวบ
ย
หอมหอมหอมกระสุนหอมกระสุน
ระวังระวังเดอะแฟต อืม
ตะกาตะกามชิบหายแต่ละคน
เฮ้ยกระสุน
ถ้าจะไปเผาต้องไปอีก
โอ้กระสุนกระสุนยำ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 
อ๋อตรงนี้เหรอ
อร่อยอร่อย
ไปเผาดีกว่าไปเผาดีกว่า
เอาไปเผาละ เฮ้ยกระสุนกระสุนยำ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 
เอ้ยมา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 
ยำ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 
เฮ้ยมันดังนะเฮ้ย
เอ้ย เผาเลยเผาเลยเผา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 ให้หมด
เผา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 บอมบอมบ
เอาเลยเลย
จุดไฟรอบกองไฟก็
อมบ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 อม
โอ้ยอีก4
เผาเผา
โอ้
อัน
6/10
ไฟลุก
เอง
แล้วว่ะ
โชนไฟลุกโชนเฟลไกเซอร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่หลังจ่าเอาไว้อยู่หลัง
มันกำลังมามันกำลังมา
ทุกคน stand by
จ่าเอาไว้เดี๋ยวจ่าเคลียร์เอง
จ่ายิงจ่าไอ้จ่ายิง
stand by stand by
โอ้โหวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
นี่ไงอาจารย์โดนแดก
ชิบหายไอ้จ่าโดนเชี่ยแล้วกูไปละเจอกัน
เคจ่ายครับแยกกันครับ
<laughs> หายไปเลย
ทำไมมันไม่หยุดอ่ะ
ผมว่าตอนนี้มันโกรธมากครับตอนนี้มันรู้สึกแข็งแกร่งมากเลย
ไอ้จ่า
หายไปเลย
ไอ้จ่าไปไหนแล้ว
โอเคครับเรามาประกันตัวครับจ่า
ขอบคุณมาก
จ่าโดนข้อหาอะไรอ่ะ
คิดไม่ทันไหวเชื่อพูดอะไร
อ้าวโอ้ช้า
หรือ
โอ
พี่ช้าช้า
ว่าจ่าไปฟุก้เงินเมียนะครับ
บอกแล้ว
เลยจับได้
เฮ้ย
จ่าติดข้อหา
จ่ามึง
พี่มัน
เก็บไม้
อยู่หน้าเลยจ่ามึงอยู่หน้าเลยเร็วเร็วเร็ว
มา
มันไม่มาแล้วครับ
ชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละนี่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 ยิง
เออเอ
อย่า
ยำยำ
อ
ไปหยอง
ยำยำที่หัว
อย่าไปหยอง
เออ
ยำที่หัว
มัน
เออ
เข้าที่เบ้าตาด้าน
เออ
เอ
ซ้าย
จู่โจมจู่โจมไปกลับไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปหนู
อ ไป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 มุ่ง
วิ่งสวนออกไปเลย
ไปนะ
ครับตอนนี้
นี่
เราเหลืออีกประตูหนึ่งที่ต้องไปเปิด
เราเหลืออีก 6คริสตัลที่เราต้องหานะครับ
มีเหรอ เหลืออีก4ดีเมื่อกี้6/10อ่ะ
เอาเหรอโทษที
ใช่เลขสี่ครบ
เออตรงนี้
มึง
เลย
ต้องใช้
คำนวณยังไงนะ
key record นะครับถึงเปิดได้
โทษทีผมนึกว่า 1 บวก 1 เท่ากับ 2อ่ะพี่
เอ้ย นี่
มันต้องใช้คีย์มันต้องใช้กุญแจ
มันต้องใช้กุญแจแล้วกุญแจมันอยู่
ไม่มี
เอ้ย
ไหนล่ะครับ
กูเคยเก็บกุญแจมาได้แล้วกันนะ
กุญแจหาจาก map ดิ กุญแจไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
เคยเก็บกุญแจมาได้หนึ่งอันนะแต่ไม่รู้ว่าใช้อะไร
ผมไม่เห็นว่ามันจะมีคีย์การ์ดอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมันใช่
เฮ้ยมัน
เลย
รับกระแทกครับเจ็บรับแรงกระแทก
มา หลบไปหลบไปอยู่หลังจางเอาไว้
บัดดีนะไปแล้วสวัสดี
หลบไปอยู่หลังจ่ากูตายแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วจ่าไปก่อนเลยเฮ้ย
Reload
แล้วพวกเราแล้วพวกจะอยู่ยังไงอะ
reload กูกลับไปช่วยจ่าแบบ
โอ้ไปละ
เอ้ยจ่าติดคุกอีกแล้ว
<laughs> ข้อหาอะไรอีกครับจ่า
บอกแล้วขับรถไอ้ใส่หมวกกันน็อก
ตามไหม
<laughs>
<laughs> อะไรวะ
อ๋อรู้ละเดี๋ยวข้างหน้าเขาเล่นดีกว่าคิดออก
อ๋อทางนี้
มีครั้งหน้าค่อยเล่นด้วยรู้ว่าจะตายอีกรอบหนึ่งแน่นอนสินะ
อะไร เอ้ยไม่ได้นะเล่นมุกซ้ำอ่ะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
เอาละเราจะต้องไปหาคีย์การ์ดนะครับแต่เราขึ้นไปดูชั้น2กันหรือยังอ่ะ
อ่ะกูอยู่ไหนเนี่ย
ไปดูชั้นสองไป
โอเคได้เลยอ่ะ
ชั้นสองคืออะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มันเลยคุ้มค่านะครับ
โอ้ย
มันเอาอีกแล้วเหรอ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนบอกจ่ามาไอ้จ่าเคลียร์ให้เอง
เอ้ยทางข้างหลังข้างหลังไหม
หลังมาหลังมานี่ไงปิ้วปิ้วกระเป๋ากระเป๋ากระ
ไหนวะ
นี่หลังหลังหลังโอ้
เปียวกระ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 เปียว
อุ้ย
อือ
ตีโพส
กระเปียวกระเปียวกระโป
อือ
ย่อใส่ด้วยโอ้ย
กระเป๋า กูไปละเจอกัน
เออกูยิงติดกำแพงเต็มๆกูยิงติดกำแพงเต็ม
ไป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 
ยิงลมคมกิบเลยครับจานนี่ไง
ๆไปไหนไปไหนทางไหน
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ครับครับ
ขวางทางกู จะไปแล้ว
ทางใครเดี๋ยวตอนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
นี่ใคร ถ้ากูทางมึง
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมกำลังขึ้นไปชั้น2
อีกทำเชี่ยอะไรก่อนตามกูวะ
ตามอยู่ครับ
แต่ผมกระสุนเหลือน้อยแล้วครับ
ไม่
โอเค regroup แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอามา
เอ้ยแบ่งกูบ้างไอ้กระสุนเอาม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 า
กระสุนกระสุนกระสุนมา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 
เอามา
กระสุนกระสุนกระสุนมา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 ไอ้เหี้ยแปลงลก
เฮ้ย
นี่ไง
ประดานนี่หว่า
นี่
ไม่ได้ว่ากระสุนไอ้เหี้ยแปลงลกประดาน
นี่ไงเก็บกระสุนเก็บคริสตัล
คุณข้างอย่างเงี้ยครับ
เอา อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปิดตู้อยู่ตรงนี้แหละ
ได้คริสตัลแล้วพี่ได้คริสตัลมาแล้ว
ปิดประตูเอ้ยกลัวไม่ดีนะ
เอ้ยไม่ดีนะมันแคบไปหรือเปล่านะครับเนี่ย
น้ำผาครับน้ำผาครับ
เอ้ยเชื่อจ่า
โอเคได้
ไม่รู้ละ
รับประกัน
กูนั่งตรงโต๊ะละ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เออไม่ต้องปิดอะมันวิ่งมาละ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
ยิงยิงยิง ไอ้ไปละ
โหลุกคืบเร็วมากลุกคืบเร็วมาก
เอ้ ยเรียบร้อยกูโดนไอ้เหี้ย
กูไปแล้วใครปิดประตูไอ้ตูดแม่งเอ้ย
ปิดให้ปิดได้เปิด
โอ้ย
<laughs>
เออ
โคตรอย่างเหี้ยเลยครับใครแม่งปิดประตูอัดกูเมื่อกี้นี้
ได้ไหม
ขอด่าแม่งสักทีหนึ่ง
กูไม่รู้เหมือนกันน่าจะลมพัด
อยู่ในคุกก็สบายเหมือนกันนะ
<laughs>
กูต้องไปช่วย
ไปช่วยพีทก่อนพี่ไปช่วยพีทก่อน
ไอพีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ต้องช่วยก็ได้นะกูอยู่ตรงนี้แหละ
เอ้ยช่วยอยู่ช่วยอยู่ เฮ้ยตรงนี้มีรหัสเดี๋ยวค่อยมาก็ได้
17 เท่าไหร่นะรหัสนี่คืออะไรนะ17เท่าไหร่นะ
กันนะ1740
1740
40 ทราบแล้วเปลี่ยน
เรียบร้อยได้แล้ว
เฮ้ยห้องนี้เปิดได้ครับ
ได้คริสตัลอันนึง
มา
เฮ้ยมีกีตาร์นึง
โอเค
เอาหัว
เออก่อนเก็บเลยเฮ้ยกระดาษ
เฮ้ยแล้วตรงกูมีอีกอันเนี้ย
มีกระดาษด้วยครับ โอเคครับผมมีนัดเดียวครับ
เดี๋ยวกูไปช่วยพีก่อน
อ๋อ
เจอห้องกงขังนะ
จ่าเบน
ผมรู้สึกว่าผมกำลังตายไงไม่รู้ฮะ
ว่า
ตรงผมมีคริสตัล2อัน
จริงเหรอเดี๋ยวกูไปเก็บ
เสียงอะไรอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์กูว่ามันมา
ผมว่าเสียงมันอยู่
เฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยววะ
แต่ข้างล่างนะครับประตูนั้นน่ะห้องนั้นครับผมว่าทางนั้น
เสียงอยู่ข้างหูอ่ะ นี่เปลี่ยนแป๊บ
ไหน
ไหนวะ ไอ้ที่เสียงมันรอบๆเราหูเลยอะ
มันควบม้าใกล้ๆกูอะ
มันกรุบกรับกรุบกรับ
เออ
คุณสติไว้คุณสติไว้
นะ
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
จ่ามีระเบิดไหม ผมจัดการเอง
กูมีกูป่าไปแล้ว
<laughs>
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าเกิดมันได้ตัวผมจะดึงสลักนะ
เสียงมันใกล้มากครับแต่ไม่รู้มาทางไหน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิง
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไอ้
กระหน่ำยิงกระหน่ำยิงยิงไงปิ้วปิ้วกระเบ้ากระเบ้า
ยา
reload reload ชิบหายละจ่ากูแตก
ไปครับวิ่งครับรออะไรอะ
ก่อนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไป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 
อ๋อขวา
ตามกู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 
มีคนมาอยู่เป็นเพื่อนกู
เราว่าเราต้องไปช่วยสองคนนั้นกันนะครับ
ตามกูนี่คริสตัลคริสตัล
เก็บไปแล้วดิ
อ้าว
อ้าวชิป
ในตัวมีอันหนึ่งแล้วดิ
สวัสดี คนข้างๆคุกอะฮัลโหล
อะไร
กูไปแล
มึงออกมาแล้วมึงมาใส่กูหน่อยไหม
้ ว
เรา
ขอช้อนหน่อยได้ไหมอะ
ต้อง จิบหาย
พูดเยอะว่ะเจียวจ้าวเจียวจ้าว้อ่ะ
กูไปแล ว
โอ
ข้ อช้อนหน่อยได้ไหมอะไม่มีช้อนกินข้าว
มีข้าวให้กินด้วยเหรอวะ
กูไปช่วยสองคนนั้นแป๊บเฮ้ยกระสุนหมดชิบหายแล้วก็ช่วยด้วย
หมดแล้วกระสุนหมดแล้วครับช่วยไม่ได้ตอนนี้กระสุน
เฮ้ยกูวิ่งละ
อย่ามาเจียวจ้าวเจียวจ้าวดิ
หมดแล้ว
รอประกันตัวอยู่ครับ
เอ้ ข้างนอกอย่าเจียวจ้าว
เฮ้ยอ้า
เออ เฮ้ยใครมาเจียวจ้าวเจียว
โอเค
ยินดีต้อนรับนักโทษใหม่
หายครับตอนนี้ตายหาหมดแล้วครับ
<laughs>
เฮ้ยก้อนมันกระโดดกูด้วย ชิบหายละ
เอ้ย
ผมตายดีกว่า
ก่อนเดี๋ยว
ไอ
เพราะผม้มีของอะ
เพิ่งตายก่อน
อ้าว
มันตายหมดแล้ว
อ้าว นี่เหรอตายหมดเหรอ
เมื่อกี้มัน ผมโดนคนอ้วม รุมครับ
อ้าว
โอเค
ทำไมมันลอยได้นี่
ร้อนจังเบย
อุ้ย กวางย่างว่ะเคยกินเปล่า
ยังไงกูก็ไม่น่ากลัวดูจากสภาพกูละ
<laughs> ดูกางเกงพี่ดิมันเป็นกางเกงขาสั้น
ใส่กางเกงทำเหี้ยอะไร
กางเกงขาสั้นแบบยีนด้วยนะโคตรสกอยเลย